ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนแรงๆครับผมพี่น้องครับ สวัสดี FC ของบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานและพี่ฮดินที่อีสานเด้อครับผม มื้อนี้บ่าวบอยนะครับ ได้ของฝากจากน้องสาวนะครับน้องสาวที่แท้นะครับ ของบ่าวบอยนะครับส่ง ของฝากมาให้อ้ายนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่อยากให้อ้ายกินนะครับ เห็นอ้ายกินตั้งแต่ปลาตั้งแต่เห็ดนะครับผม ได้ยินแต่ว่าส่งอาหารทะเลมานะครับ แต่ก็บ่รู้ว่าเป็นอาหารทะเลแบบใดนะครับ เดี๋ยว พาพี่น้องมาเบิ่งนำกันครับ ขอบคุณน้องสาวนะครับน้องกุ้งนะครับแล้วก็ พี่แม็กนะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับของฝาก จากน้องสาว จากเกาหลีครับผมพี่น้องครับ ครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งของแก๊สมา เปิดรถ อ่ะ ครับผมมาเบิ่งของฝากนำกันครับ ของฝากกัน มาคำๆครับผม
ของฝากจากเกาหลีน้องกุ้ง
น้องกุ้งน้องแม็ก
น้องแม็กครับ
บ่แม่นน้องนะ
เพิ่นเป็นน้องข่อย
หลานเคยครับหลานเคยน้องเคย ครับมาเบิ่งของฝากข้างในนำกันครับผม
โอ้ยเป็นอย่างเนาะ
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
ใช่กระปอมแช่เย็นหรือเปล่า
<laughs> กระป๋อมแช่เย็นเนาะ
ที่จะเฮ็ดดีครับเนาะ
เพิ่นคือส่งมาให้ดีนะ
ก็ต้องสี
พี่น้อง อะไรเอ่ยโอ้
ว้าว กุ้ง
กุ้งตัวใหญ่เลย
โอ้ กุ้งใหญ่
พี่น้อง ปาดโอ้ครั้งหนึ่งในชีวิตพี่น้องได้กินกุ้ง
อยู่ดีมีแห้งเด้อผู้ส่งมาให้ก็ได้
เบิ่งครับผมพี่น้องโอ้ขอบคุณน้องสาวนะครับน้องสาวที่แท้ของบ่าวบอยนะครับ
ครับน้องกุ้งคนสวยอยู่ที่เกาหลีครับ
นี่ครับผม นี่กะ
อันนี้หอยแมงภู่
หอยแมง
อันนี้อะไรเนี่ย
หอยแมงภู่
หอยแมงภู่ครับ
มีหอยแครงไหมดอก
หอยแครงแช่เย็น
โอ้ยเนาะ
นะครับ
เป็นไงพี่น้อง อันนี้อะไรน้ำปลาร้าเหรอโอ้
ซีฟู้ด
วาซาบิน้ำจิ้มซีฟู้ด
สุกเหรอวะนี่เฮ้ย
บดอันนี้สุกจริงว่าดิ โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อน้องกุ้ง
ยัง
ไม่มีแล้ว
จกเบิ่งก็คักมึง บ่จกเบิ่งแน่
บ่มีแล้วบ่มีแล้วจบบ่อย่างนี้
ยังเหลือกุ้งเหลืออยู่แต่ตัว
โอ้ยบ่มีแล้วครับมีแต่น้ำแข็งโอ้ยพี่น้องเพิ่นห่อดีดี
เอาถุงพลาสติกมา
เดี๋ยวมาบอยเอาน้ำแข็งไปเทก่อนครับนี่พี่ห่อดีเอาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งของฝาก
ครับของฝากจากน้องกุ้งนะครับ
น้องกุ้งน้องแม็ก
น้องกุ้งน้องแม็ก โอ้ย ผู้ให้ เพิ่นให้ผู้รับสุขใจ ผู้ให้ก็ได้บุญพี่น้อง ให้ได้บุญได้ผลาหลายๆเด้อ ส่งกับข้าวกับน้ำมาอยากให้กิน เฮ็ดอันใดก็ให้ขึ้นให้เกินให้ร่ำให้รวย ให้อยู่ดีมีแฮงมีความสุขกายสบายใจ รวยอยู่แล้วก็รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ครับนี่หอยแมงภู่
น้องสาวบ่าวบอยครับน้องกุ้งนะครับครับ แฟนเพิ่นนะครับ ไปเฮ็ดงานนะครับ อยู่เกาหลีนะครับ
ครับผม
เพิ่นก็ เป็นกำลังใจให้อ้ายตลอดนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ด ขวดหน่อยนึง
ไอ้กินซ้ำนี้อ้ายก็มีแห้งแล้วเด้นี่
กุ้งมันตัวใหญ่กุ้งแม่น้ำใหญ่
<laughs> กุ้งตัวใหญ่อยู่ครับ
ปลา
อ้ายได้กินซ้ำนี้อ้ายก็มีแห้งแล้ว ขอบใจหลายๆเด้อเดี๋ยวกะสิไปเฮ็ดเมนูก็เป็นหนึ่งครับผมพี่น้องหนึ่งเอาหมดเลยเนาะ หนึ่งหมดแล้วกุ้งกับตัวนี้หนึ่งเลยเนาะ
จักแล้วเฮ็ดจั่งใด
มันต้องหนึ่งแล้วแหละ
บ่ได้เผาว่ะกุ้ง
บ่เผาหนึ่งเอา
นึ่งเอาบ่
มาหนึ่งเอา
นึ่งก็เอาเกลือกบโบกติ
ไปล้างเอาไปล้างน้ำออกแล้วก็เอาไปนี่ครับ
มาบ่
พี่น้องจะเบิ่ง ความผู้หายแล้วพี่น้อง
โอ้ยเป็นหยัง
เดี๋ยวบ่าวบอยสิเอาไปล้างก่อนครับสำหรับ ของฝากของน้องกุ้งครับ พี่แม็กนะครับก็ขอบคุณหลายๆครับจังใดก็ขอบคุณที่ ส่งของมาให้อ้ายเด้อนะครับก็ เฮ็ดงานก็ขอให้ร่ำๆรวยๆครับมีเงิน เก็บกลับบ้านกลับซองเฮาเด้อน้องหล่า บ่มีหยังหลายครับ ขอให้น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแล้วก็พี่แม็กนำนะครับผมพี่น้อง
ครับ
หาเงินมาให้พ่อกับเมียอยู่บ้านนะครับ สร้างเนื้อสร้างตัวนะครับก็
เบิ่งใต้กล่องพ่วงก่อนเดี๋ยวเทียมีแบ่งพันติดมา
ว่าแม่น หน้าที่ติดแบ่งอันนี้มาให้ผมแต่ว่าของเพิ่นก็สั่งจากเมืองไทยอยู่แล้วครับผมพี่น้อง
ครับ
ของส่งจากเมืองไทย ก็คลิปนี้ผมมีอย่างไรครับก็ ฝากไว้น้ำพี่น้ำน้องอยู่ด้วยครับเป็นกำลังใจให้ลูกหลานครับบ่าวบอยเดนดินที่นิสานแล้วก็พี่เฮาดินที่นิสานด้วยครับ
ครับผม
เอาไว้สักมีสักก้อนครับผมขอบคุณหลายขอให้มีความสุขหลายๆครับ
สวัสดีครับ
ไปแล้วนะ นี่ครับบ่าวบอยก็ล่างเรียบร้อยแล้วครับผม
โอ้ยเขาขาย
กุ้งตัวงามๆครับ
ของอยู่ตลาดเต็มเลย ใช่ไฟแล้วก็ยังว่ามัน
นี่กุ้งตัวงามๆพี่น้อง ขอบคุณ หลายๆเด้อน้องสาวครับ เห็นอ้าย กินเห็ดกินปลาอะไรพุ่น สิตวนศาสตร์ประจักพี่น้อง ส่งอาหารทะเลมาให้ อ้ายกิน นี่ครับผม น้องเมย์กำลังตำน้ำจิ้มครับ
งกสูตรงกสูตร
งบสูน
งกสูตรจ้ะ
น้องเมย์กำลังตำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มสามรสว่าซะ เมืองขั้วครับพี่น้องโอ้บังไว้อย่างดีพี่น้องโอ้ยยังนั่นนะยังนั่นนะ โอ้น้ำตาล น้ำตาลพี่น้องน้ำตาล
นี่ใส่เยอะแซ่บอยู่จ้ะ
นี่ครับผมพี่น้อง ว่าสิว่าอีหยังดอกของหันก็ได้ พี่น้องครับเมื่อกินข้าวแลงกับบ่าวบอยเด้อครับผมพี่น้องครับ บ่าวบอยขอยินดีต้อนรับพี่น้องนะครับถึงอาหารสี ซ้ำนี่แต่ว่าด้วยใจ ยินดีนะครับ อยากเอิ้นพี่เอิ้นน้องนะครับเอิ้นแม่ๆนะครับมากินข้าวแลงนำบ่าวบอยครับ หมูตำแจ่วพี่น้อง
โอ้ย
<laughs>
ใจลายเนาะจ้ะเนาะ
โอ้สีผมแม่ <laughs> นี่ครับผม น้องเมย์กำลังปรุงแก้วครับ
แซ่บนัวกลมกล่อม
น้องเมย์ว่า บ่แซ่บก็ให้ลูกไปครับโซโล โลหนึ่งพี่น้อง <laughs> พี่น้องว่าโอ้ยบ่บ่อย่าเอาไปไกลหลายมันสิเรียนใส่ตา
แค่นี้ก็พอไม่ต้องละเอียดมาก
เรากลับไปเอาน้ำอุ่นมาใส่ครับพี่น้อง
เย็นๆนะขอใช้นี่ก่อน
นี่ครับเห็ดที่หามาครับผมพี่น้องนี่ ต้มแล้วเรียบร้อยครับเห็ดมันโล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 จ้าพี่น้องจ๋า ใส่กันไปเลย สูตรไม่ตายตัวนะจ๊ะ <laughs> ขอแค่แซ่บพอครับผมพี่น้อง
มาแต่โตจ้ะสูตร อันนี้ใส่นอ
ลองมีว่าบางหน้าสองหน่วยใส่ให้หมดครับเห็ดมันเป็นสามรสพี่น้อง
เพอบ่พ่อจ้ะ
ยุ่มเกลือใส่เราบ่จังหน่อย
ยังจ้า บ่ต้องห่วงนะจ้าน้องเมฆล้างมือแล้วจ้ะ
คั่วหก <laughs> บ้านๆเฮาก็ใส่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง อันใดก็บ่สูใส่มือครับผมแต่ว่าก็ให้ล้างสะอาดสะอ้าน
บักนาวต้นอยู่บ้านนะจ๊ะนี่ต้นอยู่บ้านแต่ของน้ำหลายหลายจ้ะ
บักนาวแป้น บ่
น้ำลายสะใจ
เคยบักนาวแป้นอยู่บ่ ต้นของเฮาไหม
เมฆกับโบหูคือกัน น้องเมฆแต่ว่าถ้าเป็นบักนาวสีนะเพิ่นสิบ่มีน้ำ
บักนาวสีโอ้ยพี่น้อง บักนาวสี บ่าวบอยมักสิเอามาแกะเปลือกมันออกแล้วก็
กินเหลนมากกว่า
เฮ็ด น้ำพริกนะครับเฮ็ดแจ่วนะครับเฮ็ดแจ่วกินนะครับ ว้ายพี่น้องน้ำลายแตก ขนาดบอกซื่อๆก็น้ำลายแตกแล้วครับผมอันนี้น้ำอุ่นครับ นี่หยอดนิดเดียวพอแล้วน้องเมฆ ให้มันเต็งเลงแค่นี้พอ
เอาแบบ
บ่ต้องเอาน้ำลายแม่น
ตัว ซิมซิ
ไม่เอา
<laughs> คนทำนี่ไม่อยากชิมเลยเพราะซิมกี่ครั้งก็บ่อร่อย
อร่อยอยู่ดอกชูรสหลายอยู่ เป็นยังไง เป็นยังไง
บ้านัว
บ่นัว บ่นัวบ่
เปรี้ยวน้ำเอา
หวานไป
โอเคแล้ว
หวานอมเปรี้ยวไปใส่เกลือนิดนึง
ขอขาดหน่อยหน่อยนึงก็อร่อยกลมกล่อม ต้องเรียกว่าน้องเมย์คะรสดี
ใส่เมฆไปเลยโอ้ใส่เมฆไปเลย ใส่ชูรสโอ้ใส่เกลือ
ขอรสดีไหม <laughs> อยากใส่รสดีมากเลย
แล้วจะมีกระแสแล้วนะพี่น้อง ครับบึกแก้วน้องเมฆครับ
เสียดายแต่บ่มีผักจ้ะ
บนมีผักครับพี่น้อง
ขอคุณกลมกล่อมอีกนิดนึง
อีสานบ้านเฮาบ่ต้องอันนี้ดอกครับผมพี่น้องบ่ต้องกินร้อนช้อนกลาง <laughs> พอดี สูตรน้องเมฆ
มันมีรสดีนี่รู้สึกว่าแปลกๆเลย
มันก็เฮ็ดแบบนี้ ครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจครับมากินข้าวแลงน้ำบ่าวบอยด้วยครับ น้องเมฆ
แซ่บ
น้องเมฆเอิ้นพี่น้องมากินข้าวแลงน้ำเนี่ย
มาแล้วจ้าพายติบเขามากินข้าวแลงน้ำกันจ้ะแซ่บแซ่บ
วันนี้น้องเมฆไปหาพ่อครับบ่ได้ไปเฮ็ดคลิปน้ำ ครับขอบคุณหลายๆครับ